สวัสดีครับ ผมเคยอธิบายมาแล้วว่า ถ้าจะถามว่าไม่ทราบว่าคุณจะโทรมาเรื่องอะไรครับ ให้ถามว่า What is it concerning? อีกครั้งหนึ่งครับ What is it concerning? โดย it ในคำถามนี้หมายถึงเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้อง แต่ยังมีวิธีอื่น ๆ ที่เราสามารถตั้งคำถามนี้นะครับวลี in relation to หมายถึงเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่าง in relation to เราตั้งคำถามโดยใช้วลีนี้ดีกว่านะครับ คือ What is it in relation to? What is it in relation to? คำถามนี้เหมาะสำหรับพนักงานรับโทรศัพท์ที่จำเป็นต้องถามว่าไม่ทราบจะติดต่อเรื่องอะไรครับ What is it in relation to? และระวังการออกเสียงนะครับ relation ออกเสียงว่า relation โดยเน้นพยางค์ที่ 2 ไม่ใช่ relation ครับ What is it in relation to? ดังนั้นถ้าจะถามว่าจะติดต่อเรื่องอะไร สามารถถามได้ 2 วิธีคือ What is it concerning? และ What is it in relation to? คราวหน้าผมจะอธิบายวิธีตั้งคำถามนี้ให้สุภาพกว่านี้อีกนะครับ อย่าพลาด